คือครั้งนี้ทุกคนจะเริ่มที่ศูนย์นะคะ จะไม่มีใครแบบสี่ ห้า หกที่ผ่านมาคือยกเลิก ก็จะเป็นคนแรกในซีซั่นสองของเราที่เป็นขวัญใจตู้ปลา แล้วคนตบมือให้เขานะคะตบมือ เนื้อนุ้ยก็อยู่ขายของจนกว่าจะปิดตู้ปลานะคะ
พี่เนยคะ
ค่ะน่าสงสารค่ะ
รู้แล้วค่ะ
เย้
คุณองค์คนล้านคนเห็นไหมคะ เห็นเจนโอ้เรามีพยาน โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนเดินจะเกิดการฆาตกรรมนะ สำหรับวันนี้ ซึ่งคนที่เธอจะสาปให้เป็นฉะนั้นก็ได้แก่
อ๋อคือเธอเป็นนางฟ้าเธอจะสาบคนคนนึง
สาปว่าขอให้คนนั้นได้เป็นขวัญใจตู้ปลานั่นเอง ซึ่งคนที่เธอสาปนั้นก็คือ
กูจะไว้ค่ะกูจะไว้ กูจะไว้
รายชื่อได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว
เตรียมเตรียมเตรียม
นั่นก็คือคือ น้องจิ๊บของเรานั่นเองค่ะ
กูจะไว้ค่ะกูจะไว้ กูจะไว้
Congratulations Congratulations
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
วิญญาณหลุดออกจากร่างเลยค่ะตอนนี้
แล้วนะคะอีกคนที่จะต้องมาเป็นขวัญใจตู้ปลาในวันนี้ นั่นก็คือ
เตรียม
นั่นก็คือ พี่ไม้นั่นเอง เเราก็ได้ขวัญใจตู้ปลาสองคนแล้วนะ
อืมมีอะไรจะบอก น่าสงสารเขานะคะ
วิญญาณวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยค่ะตอนนี้
โปรดิวเซอร์บอกว่าหาสองคน
หาเพื่อนให้แก้ว แต่รอบนี้หนูไม่ต้องเล่นแล้วใช่ปะ
ใช่เพราะพี่แก้ว
พี่แก้วไปแล้ว
ไปรอรอบชิงชนะเลิศ
ไม่รู้พี่แก้วเล่นอีกรอบแรกจะได้รู้ว่าแบบเคยซ้ำเคยซ้อนคืออะไร
อ่า
เออชีวิตไม่ต้องทำ
งั้นถ้าเกิดพี่แก้วโดนอีกรอบมึงพี่แก้วคูณสองไหม
เฮ้ยอยู่คนแรกเลยอะฮะ
ไปเพื่อน
หนาว พี่แต่พี่ปาหนาวขึ้นปะพี่แก้วเด้อ ตาหวานโฮชิแบนไหม
โอ้โหคนรักมากเลยโดนโดนโดนเนี่ย บราโว เลิกไหม อ้าวพี่พี่อีกละ โอ้ my god โอ้ my god อย่างนี้มันต้องโดนแล้ว อ่ะผู้เข้าชิงสามคนสุดท้าย
มันพังปะเนี่ย
หนูว่าอันนี้หนูว่าอันนี้แหละเด้งขึ้นมา
เอาแล้วข้างบนเหลือแค่สองอันแล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอแดงใบเล่
อะไรปุ๊ระเบิดขวดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไร
เฮ้ยอ๋อ เหลือสามอัน
ไหน
มันมีมีดแค่
สามลูก
หนึ่งสองสาม
แต่มัน
ทั้งสองคนอาจจะรอดก็ได้เอาจริงๆเพราะมันเหลือสาม
แล้วอาจจะเป็นเซมบัสึ
พี่เป็นอันเดอร์เอง
กล้องดูนะคะเหลืออีกสองรู
รูนี้ก็ได้นะ
ไม่จริง ตลกแล้ว
ถ้าอันนี้ไม่เด้งอะแปลว่าเสีย
ลองอันเนี้ยลองเสียบไหมลองหน่อยหวานลองไหมลอง
คุณคะ
ชอบนะ
คือที่เราลุ้นกันโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god
แดงใบเล่
ไอ้ปุ๊ระเบิดขวดแล้วอาจจะเป็นเซมบัสึก็ได้
พี่เป็นอันเดอร์เอง
เมื่อกี้เราใส่มาแค่นี้ไงมันไม่ลงล็อก
พี่เห็น
เนี่ยพี่เห็น
อ้าว
งั้นพี่หินโดนทำโทษ
ได้ข่าวว่าพวกคุณมีเรื่องตลกกันเยอะนะคะอยากจะทราบว่าตอนที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะมีเรื่องอะไรตลกตลกให้พวกเราฟังกันไหมคะ
วันสุดท้ายที่จะกลับกันแล้ว ใช่คือวันนั้นอ่ะก็อยู่ด้วยกันกับปันแล้วก็โมบายแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพวกเราเราไปฮาราจูกุวันส่งท้ายกันหน่อยดีกว่า แล้วสามคนนี้ก็คือแบบไอ้โมบายก็พูดญี่ปุ่นไม่ได้ไอ้ปันก็ให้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 ไอ้นี่ก็
ให้อย่างเดียวให้อย่างเดียว
ขาไปก็แบบไอ้เราก็มีบัตรไอ้เนี่ย บัตรที่มันผ่านเข้าไปได้เลยคือมากับปันแล้วก็โมบายก็แบบมันจะมีป้ายรถไฟอย่างที่พี่ก่อนบอกใช่ไหมล่ะคะเกือบเลยอ่านไม่ออกสักอันค่ะไม่เป็นไรเราใช้สัญชาตญาณเดินเข้าไปเลยค่ะเห็นเป็นตัวอักษรเนี่ยแหละฮาราจูกุใช่ไหมล่ะก็เลยแบบเออตรงนี้มั้งก็ซื้อๆกันเข้าไปเข้าไปอ้าวมันแยกฝั่งอะไปด้านไหนล่ะก็แบบอ่ะถามคนนึงแล้วกันเขาก็แบบเขาเองก็ยังไม่รู้อะเอาง่ายๆแต่พีคตรงขากลับมากกว่าจะออกไปคืออยู่ที่ชิบูย่าเรานัดกันที่ชิบูย่าก็ต้องหาทางออกฮาจิโกะเพื่อที่จะแบบไปนัดเจอกับพวกพี่ๆประเด็นคือมันออกทางไหนเนี่ยแหละไม่รู้จะถามยังไงด้วยก็เลยถามคนที่แบบว่าเขาดูแลว่าอ่า ฮาจิโกะห้อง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  เราเข้าใจให้ ฟังไม่ออกแย่แล้วก็เลยไปถามนักเรียนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยใช้วิธีเดิมฮาจิโกะห้อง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 โคเดสกาเขาก็เลยแบบ แล้วเขาก็วิ่งไปเลยอ่ะเขานำทางเราใช่ไหมล่ะวิ่งตามวิ่ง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 เขาวิ่งหนี สุดท้ายก็มั่วกันจนแบบออกมาได้อะแต่ไม่ใช่ที่ฮาจิโกะนะออกมาที่ไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่าเคยไปแถวชิบูย่าแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะไปทางนี้แล้วก็เอาชีวิตรอดกันมาจนถึงได้
ดีแล้วค่ะ ไม่งั้นอาจจะ
ไม่มีโทรศัพท์กันหรอ
You raise me up so I can stand on mountains.
พี่เชอร์อย่าพูดสิ่งที่หนูคิดเหมือนกันในหัว
อยากให้เธอรู้ใจยังไงก็ไม่รู้ เธอคลิกดูจะได้เปล่าเธอเธอรู้เธอยิ้มมากับเรื่องเธอตั้งยาวแต่คำว่ารักไม่เอาไม่เอาว่าห้ามให้เธออ่าน